ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ทุกคืนเขาจะมา เงียบ สงัด แต่ฉันรู้ เขากำลังมา ฉันเห็นเขาครั้งแรกเมื่อ 3 ปีก่อน ร่างโปร่งแสง ดวงตาแดงก่ำ มองมาที่ฉันด้วยความโกรธแค้น แกต้องชดใช้ เสียงกระซิบแผ่วเบา แต่เย็นยะเยือกดังมาจากทุกทิศทาง ฉันไม่รู้ว่าฉันไปทำอะไรให้เขา แต่เขาตามฉันทุกที่ ไม่ว่าฉันจะย้ายไปไหน เขาก็ตามมา เพื่อนฉันเคยบอกว่าให้ลองทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขา ฉันลองแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล แกหนีฉันไม่พ้น ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการชีวิตของฉัน เพื่อเป็นการชดใช้ในสิ่งที่ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไร และฉันคงหนีเขาไปตลอดกาลไม่ได้ อาฆาตวิญญาณตนนี้จะตามล่าฉันไปจนกว่าฉันจะตาย